คุณเจอบี้ พี่อ่านชื่อไม่ถูกอะค่ะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ นั่งสมาธิแล้วตัวโยกตัวเอนคืออะไรคะ อ๋อ มันถ้าเรานั่งสมาธิแล้วถ้ามีอาการแบบเอนโยกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันเป็นสภาวะของอาการของปิติค่ะ คือมันเป็นเหมือนกับคือสมาธิมันเริ่มจะมีแล้วเนาะ มันจะเริ่มเริ่มสมาธิมันจะเริ่มแบบเข้าสู่สมาธิได้ละ คืออาการปิติมันก็จะเกิด ซึ่งมันเป็นอาการปิติทางกายที่มันเกิด มันจะมีตัวโยก <laughs> ตัวตัวเอนมันจะเอนไปซ้าย เอนบางคนมันก็เอนมาข้างหลัง บางคนก็เอนไปข้างหน้า บางคนก็เอนมาซ้าย บางคนก็ เอนจนแบบ น่าจะติดพื้นอย่างเงี้ย บางคนก็จะโยก บางคนก็จะโยกเบาๆ บางคนก็จะโยกแรงๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งขึ้นอยู่กับกำลังของสติสัมปชัญญะค่ะ ถ้ากำลังสติสัมปชัญญะอ่อน มันก็จะโยกแรงขึ้น แรงขึ้น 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 แล้วถ้าไประลึกรู้ไม่ทัน มันก็จะยิ่งแรงขึ้น แรงขึ้น แรงขึ้นอย่างเงี้ย ก็ต้องไประลึกรู้มัน คือรู้ว่า เอนหนอ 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 แล้วก็รู้หนอ รู้หนอ รู้หนอ แล้วก็กลับ กลับมาที่ฐานที่ตั้งของสติเรา ถ้าเราดูลมหายใจ ก็กลับมาที่ลมหายใจ ถ้ามันโยกใช่ไหมคะ ถ้ามันโยกก็รู้ว่าโยกหนอ โยกหนอ โยกหนอ แล้วก็เอาสติกลับมาที่ ลมหายใจ <laughs> เนี่ยมีเท่านี้ค่ะ แต่ถ้ามันโยกเขาเรียกว่าที่มันเป็นอุเพงกาปิติแบบปิติโลดโผนนะมันจะโยกแรงมาก ก็คือถ้าเราไปเห็นหนอรู้หนอ เห็นหนอรู้หนอ เห็นหนอรู้หนอแบบโยกหนอโยกหนอโยกหนอแล้วรู้หนอรู้หนอรู้หนอ คือเห็นหนอเห็นหนอเห็นหนอก็ได้ หรือจะเป็นแบบรู้หนอรู้หนอรู้หนอ แล้วก็กลับมาที่ฐานที่ตั้งของสติ เดี๋ยวอาการโยกเขาก็จะหายไปค่ะ แต่ถ้าเขาไม่หายใช่ไหม กำลังสติมันไม่พอ ถ้ามันไม่หายมันยังโยกอยู่ ก็ สั่งมันเลย หยุด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะหยุดเอง ซึ่งอันนี้ก็คือสภาวะนี้พัดพัดส่งอารมณ์กับวิปัสสนาจารย์นะ ก็คือพัดโยกนั่นแหละ พัดโยกแล้วแล้วมันไม่หยุดวิปัสสนาจารย์ท่านก็เลยบอกว่า ถ้ามันไม่วิปัสสนาจารย์ท่านก็เลยบอกว่า ถ้ามันไม่หยุดสั่งมัน หยุด ไม่ต้องไปหยุดเนาะอย่างเงี้ยมันไม่หยุดนะท่านก็บอกท่านก็บอกว่าให้เราแบบสั่งมันแรงๆอะไรเงี้ยอ่ะ คือถ้ามันเป็นสภาวะนี้ค่ะมันเป็นอาการ หนึ่งในอาการทางกายของปิติค่ะซึ่ง อาการปิติมันมีเยอะมากค่ะ มันมีอาการต่างๆเกิดขึ้นมาเยอะมากฉะนั้นก็อันนี้เป็นเพียงหนึ่ง ในอาการ ก็ระลึกรู้แล้วก็เอาเอากลับมาฐานที่ตั้งของสติเหมือนเดิม สภาวะธรรมเราดีแล้วนะ อันนี้ก็คือเอาสติไประลึกรู้ให้ทันมันค่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะดับไปเองค่ะ ถ้ากำลังของสติเรามันมีกำลังมากค่ะ อาการปิติมันก็จะมี มันก็จะมีพอให้เราแบบ รู้สึกแบบโอ้ มัน มันมีอะไร มันมีอะไรผุดขึ้นมาอีกแล้วหนออะไรเงี้ย เราก็ไปแค่ระลึกรู้มันเท่านั้นเอง พอเราไประลึกรู้เสร็จ เราก็เอาสติกับฐานที่ตั้งเสมอเสมอค่ะ อาการเหล่านั้นมันก็จะค่อยๆดับไป ดับไป ดับไป ดับไปค่ะ แล้วมันก็จะเข้าสู่ อ่า มันก็จะรู้สึกแบบ เออ มันอะไรมันก็กำหนดก็ง่าย มีความสุข มันก็จะ อ่า เขาจะเรียกว่ามีความสุข ในการปฏิบัติ ในการระลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ มันก็จะไต่ลำดับของการปฏิบัติต่อไป อืม เอ่อ